สวัสดีค่ะ ดิฉันอชิรยาปักษาค่ะ
ดิฉันกฤตพรสวัสดิ์ถึกค่ะ พวกเราเป็นนักกายภาพบำบัดจากโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะคะ วันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการพันผ้ายืดเพื่อลดบวม และการออกกำลังกายเพื่อลดบวมแขนขาค่ะ โดยการพันผ้ายืดนะคะ เราจะพันอย่างน้อย ยี่สิบสาม ชั่วโมง หรือให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ แต่ถ้าหากผู้ป่วยผู้นั้นไม่สามารถทนไหวได้จริงๆ เราสามารถลดเวลาระยะเวลาการพันลงมาที่ หกถึงสิบสอง ชั่วโมงต่อวัน และแบ่งเป็น สองถึงสาม รอบต่อวันได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ถ้าสุดท้ายแล้วผู้ป่วยยังไม่สามารถทนได้ไหวอีก เราสามารถให้ผู้ป่วยพักทุกๆหนึ่งชั่วโมง และค่อยๆเพิ่มเวลาให้มากเท่าที่ผู้ป่วยจะทนได้ค่ะ
โดยส่วนบริเวณแขนนะคะ ในการพันผ้ายืดเราจะใช้ผ้ายืดขนาด สาม นิ้วจำนวน สอง ม้วนค่ะ
ส่วนการพันผ้าบริเวณขานะคะ เราจะใช้ผ้ายืดขนาด สี่ นิ้ว สองถึงสาม ม้วนเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ และสำหรับการออกกำลังกายเพื่อลดบวมแขนขานะคะ เราจะเริ่มจากการพันผ้ายืดก่อนทุกครั้งนะคะ ทั้งบริเวณแขนและขาที่มีอาการบวม และหลังจากนั้นค่ะ เราจะทำการออกกำลังกายท่าละ สิบ ครั้งจำนวน สาม รอบต่อวันค่ะ ค่ะ เราจะมาเริ่มพันผ้ายืดลดบวมบริเวณแขนกันนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ เราจะใช้ผ้ายืดนะคะ พันบริเวณฝ่ามือของผู้ป่วยนะคะ โดยที่เราเริ่ม หนึ่งรอบ เริ่มตั้งแต่ฝ่ามือเลย พันไปก่อนเลยค่ะ หนึ่งรอบ โดยยังไม่ต้องออกแรงดึงนะคะ อ่า หลังจากนั้นค่ะ เราจะเริ่มออกแรงดึงบริเวณปลายมือให้เยอะนะคะ แล้วก็พันเฉียงขึ้นไปบริเวณ ส่วนต้นของแขนนะคะ ก็คือบริเวณรักแร้ทิศนี้นะคะ ออกแรงดึงนะ ในทิศเฉียงขึ้นนะคะ จุดสังเกตค่ะก็คือรอยต่อของผ้านะคะ ที่เราทบกันเนี่ย จะต้องทบกันอยู่ที่ บริเวณ หนึ่งในสาม ของความกว้างของผ้ายืดนะคะ ออกแรงดึง ส่วนปลายเนี่ยดึงให้เยอะไว้เลยนะคะ แล้วก็พันเฉียงขึ้นไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นค่ะ ค่อยๆผ่อนแรงนะคะ ผ่อนแรงดึงที่ใช้ในการดึงผ้ายืดเนี่ยผ่อน แต่ยังรักษาระยะห่างของรอยต่อของผ้ายืดไว้นะคะ ให้เท่ากันเนาะ เฉียงขึ้นไปเรื่อยๆเลยค่ะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ ตัวผ้ายืดเนี่ย มันก็จะในม้วนแรกเนี่ย ก็จะหมดความยาวของผ้าเนาะ เราก็จะต้องทำการต่อผ้ายืดนะคะ ในม้วนที่สองนะคะ วิธีการต่อก็คือให้เราอ่ะเอาปลายผ้าของม้วนที่สองนะคะ ทับลงไป บริเวณ ตัวผ้ายืดในม้วนแรกนะคะ แล้วก็ทำการออกแรงดึงนะคะ ในทิศ เฉียงขึ้นไปเหมือนกัน โดยที่ออกแรงเท่าเดิมนะคะ ต้องพยายามจำเอ่อน้ำหนักในการดึงผ้ายืดในตัวผืนเก่านิดนึงนะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็ พันเฉียงขึ้นไปเรื่อยๆ เว้นระยะห่างไว้ที่เอ่อหนึ่งในสามเหมือนเดิมนะคะ ของความกว้างของผ้ายืดนะ ขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ เราจะพันไปเรื่อยๆนะคะ โดยที่เราจะต้องผ่อนแรงการดึงผ้ายืดไปด้วยนะคะ พันไปถึงบริเวณรักแร้เลยนะคะ โอเค อย่าลืมรักษาระยะห่างของผ้ายืดที่เราทับกันเนี่ย ให้มันค่อนข้างจะสม่ำเสมอนิดนึงเนาะ พอไปถึงบริเวณรักแร้นะคะ มันก็จะเป็นสิ้นสุดการพันตัวผ้ายืดนะคะ เราจะทำการ จบการพันผ้ายืดเนาะ เราจะพับ มานิดนึงค่ะ ให้มันเป็นบริเวณ ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้ เพื่อให้ง่ายต่อการติดตัวเทปนะคะ จะแนะนำให้ใช้เป็นตัว transport นะคะ ก็คือแบบนี้ แทนการใช้ตัวตะขอที่เกี่ยวเพื่อลด การเกิดแผลบริเวณผิวหนังนะคะ เรียบร้อยค่ะ เราก็จะได้การพันผ้ายืดในลักษณะนี้ค่ะ เพื่อลดบวมของแขนนะคะ ค่ะสำหรับการออกกำลังกายเพื่อลดแขนบวมนะคะ อันดับแรกค่ะ เราจะต้องพันผ้ายืดบริเวณแขนแบบนี้ก่อนทุกครั้งนะคะ ในท่าที่หนึ่งนะคะ เราจะให้ผู้ป่วยค่ะยืนหันหน้าเข้าหากำแพงค่ะ และหลังจากนั้นจะให้ผู้ป่วยนะคะ เริ่มค่อยๆไต่กำแพงไปด้านหน้าค่ะ อ่า แล้วก็เดินเข้าไปชิดกำแพงให้รู้สึกตึงบริเวณใต้รักแร้นะคะ ก็คือบริเวณนี้ และค้างไว้สิบวินาทีค่ะ ต้องไม่รู้สึกเจ็บนะคะ ในขณะที่ค้างไว้เมื่อครบเวลาสิบวินาที ให้ผู้ป่วยค่อยๆไต่กำแพงลงมา แล้วก็เดินถอยหลังออกมาค่ะ ให้อยู่ในท่าเริ่มต้น ในท่าที่สองนะคะ เราจะให้ผู้ป่วยค่ะ ยืนหันข้างให้กับกำแพงแบบนี้นะคะ แล้วก็หรือว่าในทิศที่เรียกว่าตั้งฉากกับตัวกำแพงนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ให้ผู้ป่วยนะ กางแขนออกไปด้านข้าง ถูกต้องค่ะ แล้วก็ค่อยๆไต่กำแพงขึ้นไป อ่า แล้วเดินเข้าไปชิดกำแพง ให้รู้สึกตึงบริเวณใต้รักแร้นะคะ ไม่เจ็บนะคะ หลังจากนั้นค้างไว้สิบวินาทีค่ะ เมื่อครบเวลา สิบ วินาทีค่อยๆไต่กำแพงลงมาค่ะ แล้วก็เดินออกห่างจากกำแพงเหมือนท่าเริ่มต้น ถูกต้องค่ะ ท่าที่สามนะคะ ให้ผู้ป่วยค่ะ นั่งหลังตรงอยู่บนเตียงแบบนี้นะคะ และหลังจากนั้นค่ะ ให้ผู้ป่วยนะคะ หันศีรษะไปที่บริเวณหัวไหล่ค่ะ โดยเริ่มจากด้านซ้ายก่อนก็ได้นะคะ อ่า และค้างไว้ สิบ วินาทีค่ะ จากนั้นให้ผู้ป่วยหันศีรษะกลับมาสู่ท่าเริ่มต้นนะคะ อ่า หลังจากนั้นให้หันศีรษะไปทางด้านขวาค่ะ ค้างไว้ สิบ วินาทีนะคะ และกลับมาสู่ท่าเริ่มต้นค่ะ ค่ะ และในท่าที่สี่นะคะ ให้ผู้ป่วยนั่งหลังตรงบนเตียงแบบนี้เหมือนเดิมค่ะ จากนั้นนะคะ ให้ผู้ป่วยค่ะ ตั้งฉาก อ่ะ ตั้งข้อไหล่กับข้อศอกขึ้นมาตั้งฉากกับลำตัวในท่านี้นะคะ แล้วก็ให้กางแขนออกไปด้านข้างค่ะ ใช่ จนรู้สึกตึงบริเวณกล้ามเนื้อหน้าอกนะคะ ค้างไว้ สิบ วินาทีค่ะ หลังจากนั้นกลับมาสู่ท่าเดิมค่ะ ใช่ อันนี้เราจะนับเป็นหนึ่งครั้งนะคะ เดี๋ยวทำอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ ในท่าที่ห้าค่ะ ให้ผู้ป่วยนะคะ นั่งตัวตรง แล้วก็ให้กำมือนะคะ วางไว้ตั้งฉากด้านข้างลำตัวค่ะ แล้วก็หมุนแขนออกไปด้านข้างค่ะ ถูกต้องค่ะ แล้วก็หุบเข้ามาท่าเดิมค่ะ อันนี้นับเป็นหนึ่งครั้งนะคะ สำหรับท่าที่หกค่ะ ก็ยังอยู่ในท่านั่งนะคะ ให้ผู้ป่วยเนี่ยงอศอกขึ้นมา ใช่ค่ะ หลังจากนั้นงอศอกพับขึ้นมาหาข้อไหล่ อ่า แล้วเหยียดออกไปให้สุดค่ะ อันนี้เป็นหนึ่งครั้งนะคะ ค่ะ สำหรับในท่าที่เจ็ดนะคะ จะเป็นท่าที่คนไข้นะคะ นอนอยู่บนเตียงค่ะ และเราก็จะเอาหมอนนะคะ มารองบริเวณข้อไหล่ยันมาถึงปลายมือค่ะ โดยที่ให้มือของผู้ป่วยนะคะ อยู่ในระดับที่สูงกว่าหัวใจเล็กน้อยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะให้ผู้ป่วยยกแขนทั้งสองข้างขึ้นไปชิดที่แนบหูค่ะ อ่า ผู้ป่วยจะรู้สึกตึงบริเวณใต้รักแร้เล็กน้อยนะคะ จากนั้นก็เอาแขนลงกลับมาท่าเดิมค่ะ ทำซ้ำอีกหนึ่งครั้งนะคะ ค่ะ ในท่าที่แปดนะคะ เราจะให้ผู้ป่วยค่ะ เอ่อ ชูแขนขึ้นในทิศตั้งฉากกับลำตัวแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ ให้ใช้แขนอีกด้านหนึ่งประคองแขนด้านที่บวมไว้ แล้วก็งอศอกค่ะ ลงไปแตะที่หมอน อ่า แล้วก็เหยียดแขนขึ้น อันนี้นับเป็นหนึ่งครั้งนะคะ ในท่าที่เก้านะคะ เราจะเริ่มออกกำลังกายจากข้อศอก ข้อมือ แล้วก็บริเวณที่นิ้วนะคะ โดยเริ่มจากการที่ให้ผู้ป่วยงอศอกไปแตะข้อไหล่ แล้วก็เหยียดศอกออกมาให้สุด ทำแบบนี้ค่ะ สิบ ครั้ง อ่า ในท่าต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการกระดกข้อมือขึ้นค่ะ อย่างนี้ ขึ้น แล้วก็ลง สิบ ครั้งนะคะ ตามมาด้วยการกำ แล้วก็แบมือนะคะ สิบ ครั้ง กำให้แน่นนะคะ แล้วก็แบออก
สำหรับการพันผ้ายืดเพื่อลดบวมขานะคะ เราจะใช้ผ้ายืดที่มีความกว้างประมาณ สี่ นิ้วจำนวน สาม ม้วนด้วยกันค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะเริ่มตั้งแต่บริเวณหลังเท้าของผู้ป่วยนะคะ วางผ้าในลักษณะนี้ใช้มือล็อกก่อน จากนั้นดึงให้เกิดความตึงเล็กน้อยนะคะ อย่างนี้คือเยอะเกิน อย่างนี้คือน้อยเกินนะคะ เอากำลังพอดี จากนั้นทำการกลิ้งไปรอบๆบริเวณเท้าของผู้ป่วย แนะนำว่าจุดนี้ควรพันซ้ำสักหนึ่งครั้ง แล้วทำการเฉียงผ้าขึ้นตามรูปเท้าของผู้ป่วย ผ้าระหว่างชั้นเนี่ยควรจะซ้อนกันประมาณเศษหนึ่งส่วนสามของความกว้างของผ้านะคะ จากนั้นเราไปต่อค่ะ เฉียงขึ้น แรงดึงควรให้ส่วนปลายมากที่สุดนะคะ เฉียงขึ้นตามตามขาของผู้ป่วยได้เลย พยายามอย่าทำให้เกิดรอยพับย่นนะคะ หมดความยาวของผ้าม้วนแรกค่ะ สิ่งที่ต้องทำต่อไปคือนำผ้าม้วนที่สองมา วางให้ปลายของผ้าม้วนที่สองเหลื่อมกับจุดสุดท้ายของม้วนแรกนะคะ ใช้นิ้วมือล็อกล็อกไว้เหมือนเดิม กลิ้งเป็นแนวเฉียงหนึ่งรอบ ไม่ต้องออกแรงดึงเพิ่มนะคะ ให้แรงดึงเท่าเดิม พันขึ้น เฉียงตามแนวขาของผู้ป่วยค่ะหมดความยาวของผ้าม้วนที่สองนะคะ สิ่งที่ต้องทำต่อไปคือนำผ้าม้วนที่สามมา วางเหลื่อมเช่นเดิมนะคะบริเวณเข่าไม่ต้องกังวลสามารถพันทับได้เลย อาจจะเกิดรอยย่นได้เล็กน้อยค่ะ ไม่ต้องกังวล พันทับหนึ่งรอบ หลักการเดิมเฉียงขึ้นนะคะ พยายามกะระยะให้พอดีกับบริเวณขาหนีบของผู้ป่วย หรือให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ ตำแหน่งนี้เราผ่อนความตึงลงนะคะหมดความยาวของผ้าม้วนที่สาม ทีนี้เวลาเราจะปิดงานนะคะ ให้เราพับส่วนสุดท้ายให้เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ จากนั้นใช้ทรานสปอร์ค่ะ ทรานสปอร์คือแบบนี้นะคะ มันจะช่วยป้องกันการเกิดแผลบริเวณขาของผู้ป่วยได้ค่ะ แปะลงไปเลย เมื่อพันเสร็จแล้วนะคะ แนะนำว่าให้ตรวจเช็คกับผู้ป่วยเสมอค่ะ ว่าผ้าพันของเรานั้นแน่นเกินไปหรือเปล่า ลักษณะที่เกิดขึ้นได้สองอย่างก็คือ หนึ่ง ผ้าพันอาจจะทำให้ผู้ป่วยรู้สึกชาปลายมือปลายเท้าได้นะคะ หรือบางคนอาจจะมีอาการเย็นที่ปลายมือปลายเท้า ถ้าเป็นอาการเช่นนั้นเนี่ยก็ให้แนะนำให้ผู้ป่วยแกะผ้าออกก่อน อาจจะพันแน่นเกินนะคะ เท่านี้ค่ะก็เป็นการพันผ้ายืดสำหรับขาค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการออกกำลังกายเพื่อลดบวมขาค่ะ เริ่มจากท่าแรกเลยนะคะ ท่าแรกก็คือให้ผู้ป่วยเนี่ยวางมือสบายๆบริเวณลิ้นปี่ จากนั้นให้ผู้ป่วยหายใจเข้าลึกๆ ให้ท้องป่องพุงดันมือขึ้นมานะคะ จากนั้นหายใจออกเป่าปากยาวๆ ท้องแฟบลง ประมาณนี้นะนะคะ ทำประมาณห้าครั้ง ทำได้บ่อยเท่าที่ต้องการเลยค่ะ ท่าที่สองนะคะ ให้ผู้ป่วยชันเข่าทั้งสองข้างขึ้นแบบนี้ค่ะ จากนั้นให้ผู้ป่วยออกแรงบิดสะโพกไปด้านใดด้านหนึ่งนะคะ จนรู้สึกตึงบริเวณด้านข้าง จากนั้นกลับมาอีกข้างหนึ่งค่ะ ท่าที่สามนะคะ ให้ผู้ป่วยชันเข่าทั้งสองข้างค่ะ จากนั้นวางแขนสบายๆข้างลำตัว ออกแรงเกร็งสะโพกและต้นขานะคะ ยกสะโพกลอยพ้นเตียง นับ หนึ่ง สอง สาม จากนั้นหย่อนก้นลงช้าๆค่ะ ลองทำอีกครั้งนะคะ ยกขึ้นเลย หนึ่ง สอง สาม และนำสะโพกลงค่ะ ท่าที่สี่นะคะ ให้ผู้ป่วยชันเข่าทั้งสองข้างบนเตียงค่ะ จากนั้นให้ผู้ป่วยกางขาออกช้าๆนะคะ จากนั้นหุบเข้าหากัน ทำซ้ำแบบนี้เรื่อยๆช้าๆค่ะ ท่าที่ห้านะคะ อันดับแรกให้ผู้ป่วยนะคะ หาหมอนมารองใต้เข่า และรองยาวไปถึงบริเวณข้อเท้าเลยค่ะ โดยระดับหมอนข้อเท้าเนี่ยควรจะต้องสูงกว่าระดับหัวใจนะคะ วิธีก็คือให้คนไข้งอเข่างอสะโพกขึ้นช้าๆค่ะ จากนั้นเหยียดออกตรงนะคะ ระหว่างออกกำลังกายไม่ควรกลั้นหายใจโดยเด็ดขาดนะคะ ทำช้าๆ แบบนี้ค่ะ ลองทำอีกครั้งค่ะ ท่าที่หกนะคะ ให้ผู้ป่วยออกแรงเหยียดขาขึ้นตรงๆค่ะ ค้างไว้นับออกเสียง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จากนั้นนำลงวางที่เดิมค่ะ ลองทำดูอีกครั้งนะคะ ท่าที่เจ็ดนะคะ ให้ผู้ป่วยออกแรงกระดกข้อเท้าขึ้นลงทั้งสองข้างนะคะ สามารถทำได้เรื่อยๆเลยค่ะ ท่าที่แปดนะคะ ให้ผู้ป่วยหมุนข้อเท้าค่ะ ออกทางด้านนอกก่อนช้าๆ ประมาณ สิบ ครั้งค่ะ เมื่อครบจำนวนแล้วนะคะ ให้ทำการหมุนกลับในทิศตรงกันข้าม คือการหมุนเข้าด้านในจำนวน สิบ ครั้งเช่นเดียวกันค่ะ ท่าที่เก้านะคะ ให้ผู้ป่วยฝึกหายใจเข้าลึกๆ โดยให้ผู้ป่วยวางมือบนลิ้นปี่ค่ะ จากนั้นสูดหายใจเข้าทางจมูกให้ลึกๆยาวๆ หายใจออกเป่าปาก ท้องแฟบลง ประมาณนี้นะคะ ทำประมาณ ห้า ครั้ง ทำได้บ่อยเท่าที่ต้องการเช่นเดียวกันค่ะ และนี่นะคะคือการออกกำลังกายเพื่อลดบวมสำหรับแขนและขาค่ะ โดยเราจะทำท่าออกกำลังกายท่าละ สิบ ครั้งนะคะ สาม รอบต่อวันด้วยกัน และหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าทุกท่านจะนำความรู้ที่เรามอบให้ไปประยุกต์ใช้กับผู้ป่วยที่มีภาวะบวมจากน้ำเหลืองบริเวณแขนและขานะคะ สำหรับคลิปนี้ดิฉันขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ